สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ พี่ปอวันนี้มาทำอะไร เราจะมาเก็บตกอัปเดตย่อยกันนะจ๊ะ โอ้โห ยิบย่อยมากเลยตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห ตอนนี้ก็ สิบสอง เข้าไปแล้วจ้ะ อัปเดต อัปเดตตัวเต็มยังไม่มาเลยของจริงอ่ะ เออ มันก็แบบอัปเดตยิบยิบย่อยๆไปก่อนนะจ๊ะทุกคน อ่า มันมีอะไรอัปเดตมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะทุกคน อ่า พี่ปอก็เห็นแล้ว ตรงฟาร์มอะนะ มันจะมีเออเป็นบ้าน บ้านรูปหัวใจ อือหือ เนี่ย บ้านรูปหัวใจ เข้าไงเนี่ย มันต้องมีทางเข้า มันต้องมีทางเข้า <laughs> พี่ปอปิดไอ้นี่ไปเลยมองไม่เห็น มันต้องมีทางเข้าเหมือนชั้น เออเหมือนบ้านห้อง ห้องใต้หลังคา มันต้องมี แต่เดี๋ยวพี่ปอเปิดก่อน โอเค เดี๋ยวขอเปิดทางเข้าก่อน โอเค เปิดทางเข้ามาแล้วก็เข้าไปเลยจ้ะ ขึ้นไป บ้านมันก็ประมาณนี้ อัปเดตครั้งนี้คือมันอัปเดตแบบว่ายิบย่อยมาก มันก็เลยแบบว่าไม่ได้อัปเดตแบบเต็มรูปแบบ มันก็จะมีอันนู้นนิด อันนี้หน่อย อันนั้นนิดนึง มันก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ก็ อืม ยังดีที่มี และสิ่งที่พี่ปอคิดว่าอยากจะมีมานานแล้ว มันก็มี อืม อะไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะ แหม เห็นไหม ก็จะมีเป็นแบบว่าบ้านออกแนวแบบ ทรงอะไรอะ ทรงหัวใจเหรอ ไม่มีหน้าต่างออกเลยเหรอ จะบินออกข้างนอกไม่ได้เลย คือไฟไหม้มานี่ตายแน่นอน ใช่ ยิ่งกว่าเหล็กดัดอีกอะ โอ้โห ไม่มีทางออกตายอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมาทำอะไรกับบ้านหลังนี้กันดีกว่า เดี๋ยวมาแต่ เอ่อ ตกแต่งเพิ่มเติมเนาะ วันหลัง อุ๊ย มีต้นไม้รูปหัวใจมา น่ารักดี ต้นไม้รูปหัวใจมันมีมานานหรือยัง ไม่รู้เขาให้เราด้วยหรือเปล่า เออ พี่ปอไม่ได้กดดูอ่ะ อืม ไป เดี๋ยวเราลงไปที่บ่อน้ำพุร้อนดีกว่า มันจะมีคล้ายๆแบบออนเซ็นเล็กๆ สามหย่อมนะตรงนั้นอะ เนี่ย บ้านนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ เป็น เป็นแบบบ้านส่วนตัวมากอะ แบบ เอ้ย อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนแบบแอบเจ้าหนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ก็คนรวยมากๆ รวยมากๆนะที่จะอยู่บ้านแบบนี้ คือแบบอยู่หลังเขาเลย โอ้โห ดูดิ ดูบ้าน ดูบ้าน เดี๋ยวพี่ปอขอกดนี่ก่อน นี่เห็นไหม โอ้โห ดีเวอร์ มีบ่อน้ำพุร้อนด้วยจ้า ส่วนตัวสุดๆเลย คือแบบโอ้โห ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะจ๊ะเนี่ย ดูนี่นั่งชิวๆ อ่ะ นี่ มีสามบ่อ บ่อเล็กบ่อน้อยจ้า โอ้โห ประเทศเขาคงชอบเนาะ ประเทศเรามีหรือเปล่าอ่ะ ใครเคยไปแช่น้ำพุแบบนี้บ้าง ประเทศเรามีหรือเปล่า ไม่เคยไปเลยอ่ะ ใครเคยไปบอกด้วย นี่เห็นไหม แล้วมันมีอัปเดตอะไรมาอีกประมาณสักสองสามอย่างมันไม่เยอะหรอกมันเป็นแบบยิบยิบย่อยๆเยอะ คือครั้งเนี้ยในเดือนเนี้ยเขาอัปเดตแบบเยอะๆๆๆๆๆๆๆซอยแบบโอ้โหเยอะมากเลยอะปกติเขาจะแบบตู้มเดียวเลยใช่ป่ะอันนี้เขาก็มาซอยเพิ่มไปอีกแบบไม่ให้เบื่อไงไม่กลัวเราเบื่ออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออสงสัยจะซอยมาเยอะๆมั้งอืมต่อไปมันจะมีอัปเดตแบบว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งวันตรุษจีนเย่ใครเป็นเชื้อสายจีนก็ต้องได้ไหว้นะจ๊ะนี่มันก็จะเราจะดูด้วยว่าแผนที่มันเป็นไงดูกดดูแผนที่ได้นะอืม กดดูว่าเราอยู่ตรงไหนและไอ้ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงอ่า แล้วเราก็จะมา เออลืมบอกเลยว่าสิ่งที่เขาอัปเดตมาครั้งนี้พี่ปอยชอบมากเลยคือใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากให้เขาอัปเดตดอกไม้คือแบบ พี่ปอยอยาก ถ้าเคยใครเคยดูคลิปเก่าๆพี่ปอยจะดูว่าพี่ปอยสร้างร้านเอ่อขายดอกไม้นะอันนั้นก็คงไม่อยู่แล้วแหละสร้างร้านดอกไม้คือหาดอกไม้ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงก็เอานู่นมาแปะเอานี่มาเป็นดอกไม้คือแบบเออเนี่ยมันมีจริงแล้วคือแบบโอ๊ยดีมากเดี๋ยวพี่ปอยจะต้องสร้างร้านดอกไม้แล้วก็สร้างเป็นแบบว่าทุ่งดอกไม้ แค่คิดก็ฟินเวอร์ อ่ากดกันเข้าไปดูเลยนะดอกไม้มีประมาณเออสัก เขากดมาให้เท่าไหร่สองสี่หกแปดสิบหุยประมาณสิบสิบแบบเลยเหรอ เออประมาณนั้นนะนะดูเดี๋ยวเห็นป่ะมีดอกเล็กดอกใหญ่ดอกเดี่ยวดอกแถวดอกกลุ่มเออเยอะอ่ะชอบชอบชอบอันนี้คือชอบที่สุดเลยคือดอกไม้นี่แหละชอบมากเดี๋ยวดูซิว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับดอกไม้ได้บ้างมันต้องมีแน่นอน อันเนี้ย เกี่ยวกับวันตรุษจีนอะพี่ปอก็ไม่รู้เขาไว้ทำอะไรนะว่า ไม่ใช่คนจีนไงอันนี้อ่านว่าอะไร เฮงเฮงรวยรวยปังปังอะไรอย่างงี้ป่ะแบบคนจีนก็ชอบพูดอะเฮงเฮงเฮงอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไม่รู้นะ คำภาษาจีนใครรู้บอกด้วยว่าเขาพูดว่าอะไรเนี่ยมันก็อัปเดตประมาณนี้แหละอ๋ออีกอย่างหนึ่งเออเป็นสิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างที่เขาให้มามันก็คือ ปกติมันจะเป็นเอ่อวอลเปเปอร์เป็นสี่เหลี่ยมวงกลม เอ่อ เปียกปูนคางหมูอะไรแล้วแต่นะไอ้ที่เขาให้มาอันนี้เขาให้เป็นรูปหัวใจมาด้วยอ่าใครสร้างบ้านสายสร้างบ้านเขาให้อันนี้มาแต่ไม่รู้ว่าจะเอามาสร้างอะไรเดี๋ยวยังคิดไม่ออกเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูดูว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอืมเอามาสร้างทำอะไรเดี๋ยวคิดก่อนนะคือตอนนี้ยังคิดไม่ออกอ่ะอ่ะหัวทิ่มเดี๋ยวขอกลับนิดนึงขอกลับขอหมุนหน่อยอ่ะเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรนะ เอามาสร้างอะไรมันต้องสร้างได้และต้องสวยงามแน่นอนเออใช่ แต่ตอนนี้พี่ปอยังไม่รู้จะสร้างอะไรอืมเนี่ยเปลี่ยนสีได้ทุกอย่างเลยเอามา เอ้ยสร้างบ้านก็น่าจะได้นะสร้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่แบบ เรามีบ้านเสร็จแล้วมันอยู่นอกบ้านอะเขาเรียกว่าอะไรอะ อีอยู่นอกบ้านอะซุ้มอะซุ้มเอ้ยทำเป็นซุ้มหัวใจก็ได้เนาะเออเก๋อะเห็นปะน่ารักเนี่ยลองไปทำดูว่าทำอะไรได้บ้างเอ้ยเก๋จริงๆว่าจะไม่อัปเดตว่าจะไม่อัดคลิปนี้แล้วแต่ก็เอ้ยยังไม่ได้อัพเลยทั้งสองช่องอีกช่องหนึ่งอัดแต่เป็นเสียงเพลงแต่ไม่ได้พูดอันนี้ก็พูดแล้วอืมโอเคสำหรับอัปเดตครั้งนี้ก็ชอบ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 ดอกไม้ที่สุดในโลกเลยอ่ะลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานพี่ปออัพคลิปเอ่อปริศนาเพื่อนรักตอนจบเออตอนจบใช่แล้วใครยังไม่ดูฝากติดตามด้วยนะจ๊ะเพราะว่าจบแล้วมีประมาณห้าตอนตอนว่าจะยืดเยื้อไปแต่ไม่ยืดละจบแบบปุ๊ดๆไปเลยนะจ๊ะฝากติดตามด้วยไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคน